ไหลมัน
โอ้อย่างนี้แจ๋วเลย
ตัวนี้ขยายพันธุ์แบบง่ายๆใช้ไหล
อืม
ใช้รากชำก็จะเร็วมากแต่แบล็คเบอรี่เราใช้กิ่งอาจารย์ ก็เดี๋ยวตรงนี้อ่ะผมจะทำเป็นศูนย์ดูงานอีกแห่งหนึ่งของวังน้ำเขียวจะให้เกษตรกรที่สนใจ
เขาเรียกสายพันธุ์อะไรครับ
ตัวนี้ฮิมเบอรินฮะ
ฮิเบอริน
ครับผม ก็จะมีคิมสันใจแอนมีฮิมเบอรินมีโพโลไลแล้วก็มีแอนนี่
อืม
ผมลงไว้4สายพันธุ์มีลาดเหลืองลาดแดง
เออ ตาเล็กเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่อง แบล็คเบอร์รี่อะไรพวกนี้ครับกลุ่มเบอร์รี่ทั้งหลายแหล่รวมทั้งอะโวคาโดนะครับ นี่ฮะ ของจริงเลยครับทุกสายพันธุ์ที่ดีๆของโลกจะมารวมกันอยู่ที่สวนเพาะรักของตาเล็กครับ ตาเล็กเป็นอาจารย์ผมอีกทีนึง
อาจารย์เป็นอาจารย์ผม ก็ประมาณนี้อาจารย์แล้วก็เดี๋ยวอีกสัก7 วัน 10 วันนะครับเราจะมาอัปเดตให้ดูว่าหลังจากที่เราใช้ นวัตกรรมชุดนี้แล้วนะครับเขาจะเป็นยังไงให้ดูเอาเอง คนไหนปลูกต้นไม้ถ้าเห็นต้นไม้เราเป็นอย่างเงี้ยมันห่อเหี่ยวนะหดหู่ด้วย
<laughs>
เนี่ยดูของผมเนี่ยฮะผมอุตส่าห์ประคบประหงมมาตั้งนานอยู่ๆเขาก็มีอันเป็นไปอย่างนี้ นะครับนี่ตายนี่ก็กำลังตาย พวกนี้เราจะไม่เสียดายเราจะตัดทำลายซากเลย
ครับ เพราะอยู่ก็คงพิการเพราะว่าต้องรอแตกใหม่
ครับ
รอให้ไหลขึ้นมาใหม่
เนี่ยฮะไหลครับจานสวยมาก
ครับ
ชุดรุ่นใหม่จะสวยมาก จริงๆแล้วนี่ถ้าไม่เจอรานะครับจาน วันนี้เราได้กินลูกแล้ว3 เดือนติดลูกจาน ตัวนี้2 เดือนกว่าอย่างนั้น
แล้วอายุมันนานไหมครับต้น
เขาจะมีพวกที่ออกลูกเสร็จเขาจะแห้งตายไปเอง ก็คือเราต้องตัดออกแต่ว่าเขาจะมีหน่อขึ้นมาใหม่ทุกหน่อที่ขึ้นมานี่ก็จะเป็นลูกหมดเลยครับอาจารย์อย่างเงี้ยอย่างพวกหน่อพวกไหลเขาเนี้ยพวกนี้จะเป็นลูกใหม่หมดเลย
เหมือนกับสตรอเบอรี่
ใช่ครับแต่อายุอันนี้อย่างน้อยก็ 20-30 ปี
โอ้โห
มันไม่เหมือนสตรอเบอรี่นี้รุ่นละ3 เดือน 4เดือนก็จบ
อืม
ตัวนี้มันสามารถมีอายุยืนยาวนานหลายปี รวมทั้งแบล็คเบอรี่ที่เราดูเมื่อกี้ก็อย่างน้อยก็20 ปีแต่ว่าเราต้องขยันตัดแต่งกิ่งครับอาจารย์
ครับ
ถ้ากิ่งเล็กลูกเล็ก กิ่งใหญ่อย่างเงี้ย ยืนยันเลยว่าลูกโตมาก
ท่อน้ำเลี้ยงมันใหญ่นะ
ใช่ครับอาจารย์ ก็ถือว่า สวนพ่อรักกับพระประธานนะฮะได้ รับเกียรติจากอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะที่อาจารย์ช่วยเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้นะฮะแล้วก็เราไม่ได้ทำแค่ตรงนี้อาจารย์ด้านหลังเราก็จะมี
ครับ
มะเขือเทศอีกมีกล้วยมีพืชอีกหลายอย่างที่อาจารย์จะต้องเข้ามาช่วยดูแล
ครับ
สำหรับราสเบอรี่นะครับอาจารย์ ถ้าเราช้าอีกสัก 2-3 วันนะตอนนี้เขาเริ่มมาถึงนี้แล้วนะครับเนี่ยอาจารย์
อ๋อนี่
เห็นไหมฮะตอนนี้อันนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวเดียวกันเชื้อรานะฮะกินใบแห้งไปเหมือนกัน ครับ นะครับแล้วก็กินกระทั่งดอก นะครับอาจารย์ถ้าอาจารย์มาช้ากว่านี้ตรงนี้ผมก็ต้องตัดเหมือนแปลงนู้นอีกแต่นี่เราจะ ไม่ตัด เราจะเอางี้เลย เชื้อขนาดนี้เอาอยู่นะอาจารย์เนาะ
อยู่ครับสบายมาก
เนี่ยอาจารย์ดู เขาจะเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วอันนี้แสดงว่าเชื้อเดินมาพอสมควรแล้ว เดินทางมาครึ่งทางแล้วอยู่ที่จะแสดงอาการทั้งแปลงแล้วก็ถ้าทั้งแปลงนี้น่าจะไม่รอดอีก อาจารย์มาดูบางต้นมีตายแล้ว บางต้นมีตายแล้วนะครับ
นี่ครับเมื่อก่อนที่เรามาฉีดมันมีร่องรอยแล้ว
ครับ
ทีนี้แห้งแล้ว
ไอตัวที่โดนกินครับคือเชื้อรามันตายไปด้วย
ใช่ครับ
คือเมื่อวานนี้เราได้ฉีดไปแล้วหนึ่งรุ่นคือเราเมื่อวานเราฉีดตัวไหนครับอาจารย์
ฉีดตัวโอซิลฮะสารไฮบริดฆ่าเชื้อราไวรัสแบคทีเรียครับ
ครับ แต่วันนี้เราจะมาคลีนเลย
จุลินทรีย์ลง
จุลินทรีย์เพื่อเอาไปกิน
ฆ่าดิน
เชื้อราต่างๆ
ครับ
ครับอาจารย์
แล้วมันจะสร้างอาหารให้หมวกรากด้วยครับ
นี้ ครับอันนี้คือต้นที่กำลังจะตาย ส่วนต้นนี้เรียบร้อยนะครับ
ถ่ายไว้นะครับเดี๋ยวพอใช้สัก7 วันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลว่า มันจะฟื้นได้ไหมครับ
ตัวนี้นะครับตัวนี้เรียบร้อยแล้ว กินถึงยอดนะฮะยอดเหี่ยวแล้ว อาจารย์ตัดดูได้เลยนะฮะ
ครับ ยังไม่ตายครับอาจารย์
ยังไม่ตายแต่อันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วอาจารย์
ครับเดี๋ยวผมขอดูนะ
ตัวนี้ มันเลยครับอาจารย์
น้ำไม่มีแล้ว
ตัวนี้ดูนะฮะยอดขนาดเกือบนิ้วก้อยยังตายเลยนี่ก็เชื้อราทั้งนั้นเลย
นี่ฮะร่องรอย
ครับ
กินอยู่ เดี๋ยวเราดูข้างใน นี่ครับเข้าไปในนี้เยอะๆนี่ครับ
เข้าแล้วนะอาจารย์เรียบร้อยแล้ว ครับ เข้าไปถึงเนื้อเยื่อเลย
ครับ
แล้วก็ไป
กิ่งแห้งเลยครับ
ครับ นี่ถ้าอาจารย์มาช้ากว่านี้นะโรงนี้ก็จะเหมือนโรงเมื่อกี้คือเหลือแต่ตอ ผมอาจจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น ก็นี่แหละครับคือปัญหาของเกษตรกรที่เราไม่ทราบสาเหตุก็ยังคิดว่าเป็นด้วงเป็นหนอนกินไปตลอดหรือรากเน่าโคนเน่า
นี่ครับ
จริงๆมันคือเชื้อรา
เชื้อราแทรกเข้าไปในท่อน้ำเลี้ยงเลยครับ มันก็เลยไปอุดตันท่อน้ำเลี้ยง ครับ
ก็ส่งอาหารไปเลี้ยงข้างบนไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ก็ค่อยแห้งตายไป
นี่ครับ
ครับอันนี้เป็นชนิดไหนครับอาจารย์ <coughs> ไอราตัวนี้
ลาถ้าแห้งๆอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นฟูซาเรียมครับ
ครับเอาอยู่
เอาอยู่ครับเอาอยู่
ครับ
แต่ถ้าต้องรากดีนะครับถ้ารากดีเอาอยู่แต่ถ้ารากเสียไปแล้วเนี่ยมันไม่มีตัวส่งอาหาร
ก็
มันยังไงก็ตาย
ครับอาจารย์คือไอพืชตัวนี้นะอาจารย์เดี๋ยวนะครับอาจารย์ขวัญอาจารย์ดูนี่ลากเข้าไปถึงไหนสวัสดีครับ
อาจารย์คะทำไมเราต้องตัดโล้นสักขนาดนี้เลยคะ
ทุกท่าน อันนี้คือการทำสาวแบล็คเบอรี่นะฮะซึ่งจริงๆแล้วนี่เราจะต้องตัดหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วแต่อันนี้เนี่ยเพิ่งปลูกได้ประมาณ3 เดือน พอดีมันก็โดนปัญหาคือเชื้อรานี่อาจารย์มันจะเป็นเชื้อราที่กินใบนะฮะแล้วก็มันลามไปจนถึง เนื้อเยื่อนะฮะนี่คือเชื้อราที่กินใบนะฮะ เราก็ไม่อยากให้ มันลุกลามต่อไปนะฮะเราก็จำเป็นที่ต้องทำลาย ส่วนที่โดนกินไปแล้วนะฮะหลายๆต้นหลายๆกิ่งก็จะโดนกินอย่างนี้ฮะ เราต้องตัดทิ้งหมดเลย นะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการทำสาวเพราะว่าเดี๋ยวยอดที่แตกใหม่นะเขาจะ งามกว่านี้เยอะนะครับตอนนี้ก็ตัดออกหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้ ได้ความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์โกนะฮะอาจารย์โกปากน้ำอาจารย์ภาคภูมินะท่าน จะมาช่วยดูแลตรงนี้ เกี่ยวกับตัว อะไรนะครับอาจารย์นวัตกรรมตัวใหม่อาจารย์รบกวนเชิญพบกับอาจารย์เลยฮะพอดีผมเรียกไม่ถูก
อาจารย์คะแล้วเราจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์อะไรยังไงมาช่วยตรงส่วนนี้ได้บ้างคะ
ตรงนี้ก็
มันต้องใช้อะไรได้บ้าง
ผมต้อง โยนให้ท่านอาจารย์โกเพราะว่า ยังไม่เชี่ยวชาญแตกฉานอย่างนี้ตอนนี้กำลังเรียนรู้กับท่านอาจารย์ซึ่งตอนนี้ต้องถือเป็น โอกาสดีและถือเป็นบุญของผมอย่างมากที่ได้มารู้จักอาจารย์แล้วอาจารย์ก็จะได้มาแนะนำ หลายๆอย่างตรงนี้นะฮะเพื่อฟื้นฟูจริงๆแล้วนี่จะทิ้ง สู้ไม่ไหว นะครับคือเราโดนทั้งเชื้อราทั้งแมลงเรื่องโรคสารพัดเนื่องจากว่าโรงเรือนเนี้ย ตรงนี้เป็นโรงเรือนเก่าที่เคยปลูกเมลอน ซึ่งเมลอนมันก็ไปไม่รอดนะครับก็เลยได้ adapt มาปลูกแบล็คเบอรี่แทนปรากฏว่า แบล็คเบอรี่ที่เป็นพืชที่ทนแบบ ไม่รู้จะทนยังไงฮะอาจารย์ปลูกไม่รดน้ำเป็นเดือน2เดือนก็ยังอยู่ได้แต่พอมาเจอปัญหาเชื้อราที่อาจารย์เห็นนะฮะ ก็ไปไม่รอดฮะเราถึงได้ตัดแต่งเนี่ยฮะดูอาจารย์ดูเอานะครับ เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้หมดเลย
อืม
นี่โรงเรือนเราก็ไม่ได้ปิดข้างนะอาจารย์ลองสาดลงไปทางนี้ตอนนี้เราเปิดข้างหมดมีแค่หลังคาอย่างเดียว ยังรอดยาก ก็เลยต้องจำเป็นจะต้องมาทำอย่างนี้ ที่ให้อาจารย์ช่วยเดี๋ยวพบกับอาจารย์ภาคภูมิฮะอาจารย์โกปากน้ำครับ เรียนเชิญครับ
ผล งานของไทย โดยคนไทย เพื่อคนไทย สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทยได้แข็งแรง ผลงานของไทย โดยคนไทย เพื่อคนไทย สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง